พอดีนะพี่เย็บไปเขาไทยวิดีโออยู่
มาเลย
เอาเลยบ่บอก
อยู่กับยูทูบเบอร์ดิ
ธรรมดา
ทูเบอร์ บาเลอร์ พอดีเลย
ผู้ใดเกิดดีๆก็กินอะไร กินยังหมูนี่เกิดดี ยังมีงูอ่ะ
ก้อยก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งพี่น้อง
ก้อยกุ้งพี่น้อง จุ
มานั่งฟังฟอนให้แม่มานั่ง
นี่ลาบ
ป้า
ก้อยก้อยเนี่ย สมหง
อ้าวยายหน่อยกับ
แนวแสบของคนต่างแดน
สมหง นี่มาแล้วเมนู
อร่อยมากเลย
หนูสิใหญ่
อะไรอ่ะ
หูหมู
ขอแห้ง บียิงมานั่งฝั่งนู้นใช่ไหม
ว่าลำโพงอยู่ในห้องฉันบ่ได้นี่
ยัง
ย่างแท้
ว่าจะมันคอแห้งบ่แม่นอันนี้เหรอ คนละอย่าง
ง่ายไปแล้วบอก
ปิ๊ก มึงใหญ่มานี่ให้แม่นั่ง
เกะกะ
เอาเบียร์มาหน่อย
ซอยเด้
นี่กระซิบบ่เนี่ย
นี่จะสิ
บ่เหรอ
ทำเขา
เดี๋ยวยัง
จะเป็นไหน
เจ้าเสีย
มีไม่เสียให้เกลือเขามี
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
เกลือเขามีไหม
ช่อง
แต่มันปิวนี่ปิวไปทั้งช่อง
เกลือเขามีแซ่บ
ปิว ไหน
นี่แซ่บไหม
กับปิวกับปิวทั้งช่องเลยช่องใหญ่
กึบกึบ
อาเจียมมีแนวดื่มบ่
บีเด้บีเดสกาคนติดตามสิบล้านช่องปิว
แนวดื่มหรอ
โอ้โห
อีหลีนี่แหละ
กินไว้บ่ไว้เต็มเลย
เดี๋ยวมันสั่งมาหมดโมโห
มีเบียร์เยอะมีไว้
ต้องเซฟ
มีเหล้าอยู่
ตองสัน
ต้องเสพ
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งเมืองไทย
อืม
มันนั่งก่อนกัน มันนั่งก่อน
โอ้ดังก่อนหมูเลย
อุ้ยเข่า
บีเดสกาเห็นบ้านมันนะ
วิ่งเอาอันเบียร์มาให้แชมป์แน่
นี่ให้หัวมันเก๋
มีแล้ว
ใส่อยู่ใส่
ต้องเสพมึงนี่เนี่ย
ก่อน แกคุยกิน
นะตัวไหน มันแกะออกมาได้มันบ้านสุกดีมันก็เลย
แกกูเบียร์เนี่ย
เอาอีสานเนาะ
ป้าวินฮอต
คนอื่นเขาแกให้เมียเขากิน ผัวฉันคือว่าแกให้เมียกิน
รอมันหลุด
บอกพ่อใหญ่มาสิมันนี่
Nei, ta meg bare en bolle. Det er
เจ็บท้อง
โอ้ฟิกเอาอีกนี่กัดเอาเลย จิ้มจิ้ม
กุ้งเต้น
เอาหัวบ่ห
อื
เขากินหัว
นิดหน่อยยังยังละสู
ำอีกด่านหนึ่งจากสองนาทีพอดีเลยกับด่าน
อืมจ้างหวานพอดี
แล้วหมอ
มันติดมันแกะมันบ่ได้หลุดหลุดมันเป็นพวง
บ่อันนั้นบ่สุก
เพราะว่ามันหลุดมันเป็นพวง
นี่มึงเปิดเบิ่งเนี่ย
ที่กิน
เอา
ตัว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 
ปาด
อู้อันนี้สวยว่ะ อยู่
Jeg putta inn en ost her, men kan den blitt da.
อุ้ย
Hva er dette her nå?
ที่นามาที่นามาริมประทานแกล้ม
Spesialost. Nei, du fikk en
กินได้บ่
i julegave. Hva har du gjort?
ตอน
โอ้โหพอดีเลยครับสุดยอดครับบำรุง
Jeg fant den
กระเพาะเลย นี่
กินหลายเสียจัดหนักนี่คือหนีกระเทียม
เอ้ยอาบีกินดูให้เบาเร็วมือขึ้นบ่
โอ้ยจะให้เบาไก่กันเด้อเดี๋ยวเหม็นกุยเลยเลยนี่
ชัดหนักอันหลังด้วยกัน
เออ อันนี้
อาบีเบาเร็วมือขึ้นบ่
เขาบอกเรื่องอิงอิงเท้าเขาเอาผัวเขา
ให้
เอาเอาลูกน้องดิเต่าโบบ่
โอ้บอยอ่ะ
ก็บ่เลยล่ะ
ก็ไม่โบ
บ่บัว
โอ้ไม่ว่าโบ
แน่นแน่นแน่น
บอกกันที่ว่าของเขาไง
แน่นแน่นเอ๊ะเอ๊ะ
สอง
พูดหลายโบก็
แต่ว่ามีมีลูกมีลูกพา
บิ๊กก็ได้ก็บ่ได้เปิดเด้อเขาเปิดมาเด้อ
ฮะปีก
โมแม่บอกกันเรื่องอะไรออกลูกนี่มันหยาดโบฮีโบ
เลยมันพา
โบกับเสียกันเดียวกันปะ
เอ้ยคันว่ามีลูกนี่สิสิพาออกดิ
กันเรื่องไงหยอกหัวละ
วันนี้ได้ถามมายิงมามันโบบอะไรยิง
กับโบแหละเนาะ
ยัง
จะบอกว่าโบบอกว่าโบโบเลย
วิดีโอไงยูทูบ
อยากหัวเลยพี่
โบเห็นงานทำกันแบบดูเดียวกันแล้ว
เดี๋ยว
โบเบาเรื่องเบาเรื่อง
แบบข้อกระแหบ
ถามกันขนาดนั้นเชียว
บอกว่าเรื่องลูกอ่านขอบลูกบอกไปบอกมาถามว่าโบ
บอกเรื่องเสียวสวยสีบอกว่าเลย
เนาะเดี๋ยวปกติ
กะไอ้อูมินเลยเนาะเอาอูมินไหม
ให้มันออกง่าย
เบาเบาจะเครื่องเสียเนาะปีกเขาอยู่อะไร
ออกง่ายทั้งสองมาได้บางคนเขาไปสิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงไม่ได้ออกแต่เลือดตนเขาเนาะ
พวกหนูอ่ะเห็นงานอ่ะ บอกแต่เรื่องจังไรนี่ปวดจังไรเลยเด้อ
เขา ออกน้ำเสา
พี่ด่าเลยให้จังไร
แม่บ่เกือแม่แต่ในการได้ยิงก็คือแม่แม่บ่เคย
ไม่เอาไงบ่
ออกไงบ่เคยขำขึ้น
พี่สาวหนูไปไปหกโมงเช้า
เออ
โอ้ไปหกโมงแรง
เป็นตาเลือดตนนี่เลย
ออกเที่ยงคืนกว่า
เจ็บ
บ่แต่ว่า
ก็นอนเจ็บอยู่สั่นเด้
ผู้หญิงโดน
คิดว่าคันแม่นว่าพูดได้ออกยากอย่างนี้โบนะโบเอง
บัวฟิต
ฉันถามพี่สาวฉันอยู่โบโบโบ
เพราะว่ายังหัวบัวมันบ่ออกมันบ่โบ
เสียงแตกแตก
พี่
บอ
แตกโอ้ยหมอนี่แม่
เซนเซอร์
ฉันก็มีผัว
เดี๋ยวเวลาเวลาเบา
คิดอย่างนี้มันบอกว่าฉันคิดว่าฉันบอกแตกแตกเลย
บ่แม่นแตก
ปิดเวลากำลังสิเบาเธอเห็นจะสิ
เขาหมายถึง
ปิดปิด
ยูทูบเบอร์มาเวลาเขาบอกเดินจังไรมันกับแตก
แจบไปละ
ติดติด
เขาต้องมีดนตรีแมันบ่
เออมันสิแบบเซนเซอร์จังไรอ่ะ
นี่เอาบ่งงไหม
บ่ของหมูแซ่บ
อีแม่เฮ็ดแหนมเหรอแม่
อืมเฮ็ดอยู่
อืมแกให้ซุ้มเพิ่น
จูเนียร์น่ะเจ็บตั้งแต่เที่ยงคืนจนมาหอดเที่ยงอีกมือหนึง
โอ้
ขอบคุณค่ะเออยูริจูเนียร์ออกเที่ยง
รู้แม่ไปหลุมคนขอลูกนะจะได้หูลุนแห้งแทอย่าล้านไปบอกไอ้มดลูกเปิดแล้วสองเซนมดลูกเปิดแล้วสามเซนมดลูกเปิดแล้ว
เขาสิมาเบิ่งเป็นระยะ
เออโดนแต่ละสวนเขาเจ็บแล้ว
เจ็บ
โอ้ย
บ่ได้เจ็บปืนทีเดียว
จับเตียงนี่แบบสั่นเลยๆว่าก
เจ็บหลายชั่วโมง
ล้า
สัตว์วิดีโอถ่ายวิดีโอคือได้ได้เว้าเลี้ยงแม่งอะนะ
ก็นั่นเลยบอกเลยเด้ว่าเส้นสื่อเจะของรู้ว่าว่าฉันจังไรอยู่
เอาคือบ่ปิดเนี่ย
เขาคนเขาชอบเขาชอบ
คนก็ชอบจังไร